Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have new suggestions from Thailand. You wanted me to watch more Sepak Takraw videos and this time we are gonna watch Sepak Takraw Women's National Teams of Thailand, and the title of this video is Hot Highlights of the Moment Thai Women's Takraw won the World Championship. The whole game was super fun and we are gonna watch this video from Teqball News YouTube channel. Thank you my friends for this video, for this share, and let's start.
มาดูไฮไลท์สาวไทยคว้าแชมป์โลกท่านผู้ชมครับ นัดนี้ชิงชนะเลิศ
Okay, so Thailand won the first set is very easily, very relaxed, but second set, look at that. This is very interesting. Vietnam. Okay, they are fighting back.
เจอกับเวียดนามโอ้สาวเวียดนามสู้มาสู้กลับนะครับ งานนี้สุดมันท่านผู้ชมครับ ไปดูใน ช่วง
Oh, okay.
ปลายเซตที่ 2 กันหน่อยกันบอกว่างานนี้มีเย้ยกันแหลกท่านผู้ชมครับ สาวไทยของเรา โอ้โห โดนเวียดนามแซงอยู่นะครับ match point
They're gonna take the set, right? They're gonna make it 1-1. Very impressive, bravo.
แล้วท่านผู้ชมครับ 14-11 โอ้งานนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ถึงแม้ว่าเซตแรกเราจะเอาชนะไปก่อน 15-7 นะครับ แต่ในเซตที่ 2 นี่เวียดนามมาดีเหมือนกันครับ โอ้โหสู้ครับ สู้กันด้วยลูกเสิร์ฟสุดมันเลยครับ โดยเฉพาะคนนี้ครับเหงียนทิตูเตรียนนี่แหละครับ หมายเลข 6 ฟาดมาโอ้โหเราดักดีครับสิรินันท์แล้วสมฤดีจัดการให้นะครับ
Ooh. Okay, block out.
เรียบร้อยเลยครับน้องแตงของเราครับซันแบ็กให้นะครับ ตามมาแล้วครับเป็น 12-14 แต้มนี่กดดันกันมากนะครับ ในเซตนี้นี่โอ้โหขึ้น match point ก่อนนะครับสำหรับสาวเวียดนามนะครับ แต่ไทยของเราแม่งโคตรสู้นะครับ โอ้โห ตามมาติดๆเลยครับ
This is really World Championship, by the way, right? I was thinking that it could be a King Cup from Thailand, but no, World Sepak Takraw Championship. Okay. Ah, King's Cup. Okay. This is the same. Okay.
โอ้โห ตามมาติดๆเลยครับท่านผู้ชม จากที่ห่างกันอยู่ 3 แต้มตอนนี้เหลือ 2 แล้วครับ มาดูลูกเสิร์ฟของวิภาดาจิตรวนครับ น้องโบเสิร์ฟด้วยซ้ายจังหวะนี้ทัน ไหมทันไหมไม่ทันนะผู้ชมครับ
Oh, come on. Ooh.
โอ้โห เฮลั่นฮอเลย ครับช็อตนี้
Wow, service point.
โอ้โห เล่นเอานี่ แฟนเซปักตะกร้อไทยของเรานี่หูต้องดมยาดมกันเลยทีเดียวนะครับ ในเกมนี้ต้องบอกว่ามันกดดันนะครับ
It was very effective, very powerful service. Bravo, Thailand. But Vietnam is still in an advantage.
มันสุดมันจริงๆนะผู้ชมครับ นี่ภาพครับ <laughs> ดมยาดมกันทีเดียวครับ มันจะเป็นลมเอาท่านผู้ชมครับ โอ้โห เกมนี้ค่อนข้างสูสีในปลายเซตที่2นะครับ เล่นเอาโค้ชสหธิยานี่นั่งไม่ติดเลยครับ โอ้ต้องออกมาติวอยู่บ่อยครั้งท่านผู้
Okay,
ชมครับ
one more.
มาดูจังหวะเสิร์ฟนี้ของเวียดนามกันหน่อยนะครับ
One more.
สาวเวียดนามเสิร์ฟครับเหงียนทิตูเตรียน
Okay, this is Vietnam's turn.
ดูครับ เธอสู้เหมือนกันนะครับทางฝั่งของเวียดนามเสิร์ฟมาครับอูหลักดีครับซิรินัน เรายกขึ้นไปครับสมฤดีหยอดจังหวะนี้ยังงัดขึ้นมาได้เวียดนามครับตั้งท่าได้ซันแบ็กกลับมาเรางัดขึ้นเอายังอยู่ครับจังหวะนี้สมฤดีเตี้ยวหูยังไม่ตายงัดขึ้นสู้กันอยู่แล้วฟาดลงไม่ข้ามครับโอ้
Oh, okay. Really? Woo! Oh my god, this is very exciting.
โหงาน
This is very exciting. I was thinking, what's happening? The both teams couldn't manage to get to points, but Vietnam, it's a very big mistake. <laughs> Okay, this is mistake for Vietnam.
นี้โอ้โหเสมอจนได้ท่านผู้ชมครับโอ้14-14
Woo!
ดูกองเชียร์ไทยครับเฮลั่นฮอเลยครับต้องบอกว่าใครที่ไปรับชมที่ฮอที่โคราชดีโอ้ยฮอแตกท่านผู้ชมครับฮอแตกครับโอ้โหสุดจริงๆดอกนี้หุงดูครับ
Okay.
ภาพช้าครับจังหวะนี้ซันแบ็กไม่ข้ามเองครับทางฝั่งของเวียดนามสะใจเลยครับทีมงานสตาฟโค้ชของทางฝั่งไทยครับสาวไทยเสิร์ฟครับวิภาราจิตพวนเสิร์ฟจี้เข้าไปจังหวะนี้ยังรักได้อยู่ครับยกขึ้นมาเวียดนามซันแบ็กอุ้ยติดบล็อกเราแต่
This is so funny. Come on. Oh no. Okay. Okay.
มันออกข้างครับโอ้สมฤดีครับปรือปรัก
Vietnam's point.
เวียดนามกลับมามีแต้มอีกครั้งหนึ่งครับ15-14แม่งานนี้เลยครับไม่จบง่ายๆซะแล้วครับในช่วงปลายเซตที่2ท่านผู้ชมครับมาดูกันต่อเลยครับจังหวะเสิร์ฟของทางฝั่งเวียดนามครับเหงียนทิตูเตรียนตั้งท่าดีๆแล้วครับเสิร์ฟจังหวะนี้ออกเองครับ
This is very exciting. Okay. Oh, oh, come on.
นี่ พอมันกดดันมากๆก็พล
These are very critic mistakes from Vietnam. They are making very critic mistake in the last of the set. This is very unlucky for them.
าดแล้วครับสาวเวียดนามครับโอ้15-15ครับแม่เสมอกันแล้วครับตอนนี้
Okay.
โอ้ยงานนี้นี่โอ้ใครที่ไม่ได้ดูนี้เสียดายเลยนะครับกลับไปดูนะครับในเพจของเซปักตะกร้อของสมาคมเซปักตะกร้อแห่งประเทศไทยนะครับเข้าไปดูกันได้เลยครับโอ้โหมาดูลูกเสิร์ฟของไทยครับสายพิฆาตของวิภาราจิตปวนครับเสิร์ฟจี้ไปทางหน้าขวาครับของเวียดนามแล้วเขาซันแบ็กกลับ
Okay.
มาโอ้
Oh, okay. Bravo.
เราจะพักด้วยหน้าขาแต่เอาไม่อยู่ครับแม่หมายเลข11นะครับของทางฝั่งเวียดนามเหงียนทิเย็น <laughs> อะไรที่มันเย็นๆนี่มันเหมือนผู้ชายยังวะนะฮะท่านผู้ชมนะขึ้นแท่นแล้วครับ match point ของทางฝั่งเวียดนามครับ16-15ครับต้องบอกว่ามันจริงครับในช่วงปลายเซตนี้มาดูลูกเสิร์ฟครับของทางฝั่งเหงียนทิตูเตรียนเสิร์ฟมาครับสิรินันยังดักดีแล้วสมฤดีต้องแก้ด้วยซันแบ็กไปก่อนอ้าวยังอยู่ครับพอตั้งมาเวียดนามซันแบ็กลูกนี้โอ้โหเป็นของเขาเลยครับสะใจเลยครับสาวเวียด
Oh, okay. <laughs> Wow, really? Vietnam won this set, right? They won this set, right?
นามครับเย้ยใส่เราแล้วครับโอ้โหต้องยอมต้องบอกว่าสู้กันมันจริงๆนะผู้ชมครับโอ้ย
Wow. 1-1.
ต้องไป
Ooh.
ต่อกันที่เซตที่3ครับแม่เสมอกัน1-1เซตท่านผู้ชมครับไปดูกันหน่อยแต้มแรกเป็นของไทยแล้วครับขึ้นแท่นไปแล้วท่านผู้ชมครับ
Okay. So this is the last set, and Thailand gonna have this last set, and they become champion. But the second set, it was very exciting. It was very exciting, very good play.
โอ้ ต้องบอกว่าทางฝั่งของเวียดนามนะครับก็มี บูทิวันอันนะครับเหงียนทิเย็นและเหงียนทิตูเตรียนนะครับ
Ooh,
เนี่ยเจอกันกับสาวไทยของเราครับวิภาดาจิตปรวน
bravo. Amazing. What a classy service was that. This is very classy. Amazing service.
สมฤดีปรือปรัก
Ooh.
สิรินันเขียวปรักนะครับท่านผู้ชมครับทีม A ของเราอ่าวไทยขึ้นนำเป็น2-0 แต้มแล้วครับในเซตที่3ครับดูเสิร์ฟครับซ้ายพิฆาตจังหวะนี้โอ้ย แม่เสิร์ฟดีเลยครับ
Okay.
คือวัดมาใช่ไหมว่าอย่างนั้นนะน้องโบก็จัดให้เลยครับนี่ครับเสิร์ฟครับทางฝั่งของพี่แอมก็สู้ใส่เราครับตูเดียนแล้วเราซันแบ็กกลับมาหูสองสมฤดีครับซันแบ็กสวยเลยครับ
Okay. Bravo.
แต้มนี่ทิ้งห่างไปแล้วครับ3-0ครับในเซตที่3ครับ ดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับสิรินันก็ตั้งดีแล้วก็ซันแบ็กสวยครับจี้ใส่ตัว ของทางฝั่งทิตรูเตียนครับ น้องโบครับ น้องโบเสิร์ฟด้วยซ้ายจี้อีกแล้วครับโอ้โหไปที่หน้าขวาอีกแล้วครับของทางฝั่งทิ
Ooh. Come on. Thailand, what is your name? Naho? Waho? Or something like that. What an effective service was that. Thailand started this last set very effective, very powerful. Like Thailand should be before. They are playing amazingly here, especially the service. Perfect.
ตูเตียนครับ โอ้เอาไม่อยู่ครับ แม่ก็ต้องบอกว่าฆ่ากันตรงที่ลูกเสิร์ฟนี่แหละนะครับสำหรับทั้งสองทีมนี้นะผู้ชมครับ 4-0 ไปแล้วครับไม่เหมือนกับในเซตที่2ฮะหนังคนละม้วนเหมือนกันนะผู้ชมครับโอ้ เวียดนามนี่ไปไม่ถูกเหมือนกันครับ เจอสาวไทยของเรากดดันนะจังหวะดีเสิร์ฟ นั่นแหละครับโอ้โหไม่ข้ามครับ
Oh, no.
สติหลุดไปแล้วครับโอ้โห
Okay.
แม่เมื่อวานนี้เห็นทางพม่าสติหลุดไปนะฮะวันนี้เจอเวียดนามครับในประเภทชุดหญิงนะครับ โอ้สติหลุดเหมือนกันครับสาวเวียดนามครับ ไทยของเราเสิร์ฟต่อครับโบวิภาดาจิตพรวนครับ จังหวะนี้จ้องแล้วเสิร์ฟมาดีด้วยครับโอ้โหเอาไม่อยู่ครับจี้ที่เดิมเลยครับท่านผู้
One more. <laughs>
ชมครับ
Wow, come on.
โอ้เข้าไปที่หน้าขวาครับของทางฝั่งที่ตุเรียนครับ
Woo! She is on fire! Thailand. The servers is on fire. They can't receive her services. This is amazing. And I think Vietnam, after taking this set, they fall down from the game. I think they relaxed after taking the second set and they can't concentrate the game. Okay.
โอ้ยจังหวะนี้สวยเลยครับ6-0 ไปแล้วครับโอ้เวียดนามสู้ยังไงครับขอเวลานอกดีกว่าครับเพราะว่าแต้มมันไหลไปไกลเลยครับ ทางฝั่งของเวียดนามครับเดินคอตกเข้าข้างสนามไปแล้วครับ
Timeout.
แม่ คือไม่เหมือนในเซตที่2นะครับต้องบอกว่าเซตที่2นี่สู้กันสูสีแล้วสุดมันมากเพราะว่านี่แหละครับหมายเลข1อย่างเหงียนที่ตูเรียนนี่เขาเสิร์ฟดีนะครับพอเสิร์ฟดีได้นี่โอ้โหมันก็ดูสูสีกันขึ้นเลยครับพอเสิร์ฟไม่ได้ก็จบเลยครับเวียดนามต้องขอเวลานอกดึงสติกันหน่อยเลยครับดู head coach ฮะ แม่ค่อนข้างที่จะ เครียดเหมือนกันแหละครับเพราะว่าคนนี้เองนี่ต้องแบกรับนะครับภาระการทำแต้มนะเพราะว่า ใน2เซตที่ผ่านมานี่เธอเสิร์ฟดีมากนะครับทางฝั่งของเวียดนามหูดูบรรยากาศกองเชียร์ของเราครับเยาวชนไทยของเราเข้าไปดูนี่โอ้ชื่นอกชื่นใจนะ
Okay, they really needed this timeout because they couldn't play in the last set. Okay, let's wish you good luck, Vietnam. I hope you can play better because it is being more exciting when they play together.
กีฬาเซปักตะกร้อไทยของเรานี่ยังคงได้รับความนิยมเห็นอย่างนี้แล้วนี่ <laughs> แม่นี่เดี๋ยวมีป้ายด้วย
Karjai.
<laughs> ป้ายของน้องสิรินันท์นะครับเอา นะฮะ มาดูกันต่อครับ เวียดนามเสิร์ฟครับ เสิร์ฟป้านั่นแหละครับโอ้โห
No.
เอิ้นขวัญ สมัยพี่น้อง
Oh no.
<laughs> ขวัญโมตันมาอยู่ด้วยนั่นโอ้สติหลุดไปแล้วท่านผู้ชมครับสติหลุดไปแล้วครับทางฝั่งเวียดนามครับ
Very unlucky.
กดดันกันหนักหน่วงจริงๆ7-0ไปแล้วครับเอาตามแรกจะมาตอนไหนครับ โอ้โหน่าเครียดเลยครับสาวเวียดนามครับน้องโบเสิร์ฟครับวิภาดีจิตพรวน จังหวะนี้สายพีฆาต จี้โอ้โหแจกแต้มให้ครับเดี๋ยวไม่สูสีโอ้โห
Oh, okay. This is the first point of Vietnam and it came from the Thailand's mistake. But okay, let's continue.
มาแล้วครับ1แต้มของเวียดนามครับ1-7เขาตามมาครับ ไม่เป็นไรครับแต้มค่อนข้างขาดเลยทีเดียวในเซตที่3นะครับ โอ้ เหงียนที่เย็นครับจะเป็นคนโยนครับ เหงียนทิตรูเตรียนจังหวะนี้จะข้ามไหมเอาข้ามแล้วครับเราดักได้ยกขึ้นมาสมฤดีซันแบ็กมายังแกะไว้ได้ครับยกขึ้นมาใหม่จังหวะนี้เขาซันแบ็กคืนเรางัดและยังอยู่ไหมยังอยู่ครับสมฤดีตบโอ้โห
Okay. Woo. Oh yes. Woo, bravo.
เรียบร้อยเลยครับ
This is what I like to see. This is what I like to see. This is very exciting. I love to see these games. Okay, come on, Vietnam, play better.
8-1ครับช็อตนี้ครับของน้องแตงสมฤดีปรือปรากครับโอ้ยได้เฮอีกแล้วครับทางฝั่งของ กองเชียร์ครับของไทยของเราครับท่านผู้ชมครับ แต้มขาดเลยครับในเซตนี้หูเธอมุดเอาหัวไปมงงัดขึ้นมาครับแล้วจบด้วยการซันแบ็ก
Bravo.
ฆ่าผู้ต่อสู้ครับโอ้โหเฮลั่นเลยครับกองเชียร์ไทยของเราครับแม่น่ารักเชียว <laughs> แม่เป็นตาหักเนาะแม่ผู้สาวอีสานบ้านเรานี่บ่ธรรมดาเด้ นะฮะเอาละครับ ลูกเสิร์ฟของน้องโบครับสายพิฆาตครับ โอ้เสิร์ฟดีจริงครับ เท้าซ้ายนี่หายากนะครับท่านผู้ชมแล้วเสิร์ฟจี้โอ้โหมันพลิกเน็ตแล้วทำให้เสียจังหวะไปเลยครับ
Oh no.
สาวไทยเราทำแต้มด้วยการเสิร์ฟได้อีกแล้วครับโอ้โหน้องโบวิภาดาจิตพรวนครับ
<laughs>
เวียด
This service is very important, my friends, in this game. If you use powerful services, it means that you have very big advantage. The servers are very important.
นามจะกลับมายังไงครับตอนนี้นี่ขวัญกระเจิงไปแล้วครับ มาดูครับเวียดนามเสิร์ฟบ้างครับ สาวเวียดนาม
9-1. Very easy game.
ขวัญยังไม่มาจังหวะนี้งัดขึ้นได้ครับสุรินันท์สมฤดีครับ ซันแบ็กเข้าให้ครับเรียบร้อยเลยครับ 10-1ฮะโอ้โหแต้มไหลฮะ
Okay. 10-1.
ท่าน ผู้ชม
Thailand is very relaxed.
10-1ครับห่างกันอยู่9แต้มท่านผู้ชมครับเซตนี้จะจบที่แต้มตรงไหนครับสาวเวียดนามครับดูภาพช้าจังหวะนี้ยกสวยๆครับของสุรินันท์แล้วก็เป็นผลครับ เฮดโค้ชของไทยนี่ตบมือแปะๆเลยครับโอ้โหต้องบอกว่ามันสนุกมันจริงๆนะครับยิ่งเข้าไปดูบรรยากาศการเชียร์นี่โอ้เสิร์ฟจี้จังหวะนี้หูยออกครับ
Out. This is out, right? Okay.
น้องโบ
Okay.
แม่ไม่หลงกลนะครับทางฝั่งของเวียดนามเองนะครับ
Second point. Whew.
แม่ก็มุดหลบไปฮะแต่ก็ออกครับ2-10ครับตามมาครับสาวเวียดนามท่านผู้ชมครับ เอาละครับ จังหวะนี้เวียดนามเสิร์ฟมาโอ้โห กู ไม่กลับแล้วท่านผู้ชมครับในเซต
Oh no.
นี้ครับ
Oh no.
สติสตังหลุดไปแล้วครับเรียบร้อยครับ
So much mistakes.
โอ้เธอเสีย
So much mistakes.
จากการเสิร์ฟเยอะมากครับ โอ้ฮะ นี่เห็นจุดอ่อนเลยครับสำหรับโค้ชสหทิยาครับจี้เลยครับสั่งจี้เลยครับ ขวัญไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วท่านผู้ชมครับสั่งจี้นะฮะแม่อำมหิตมากท่านผู้ชมจังหวะนี้เสิร์ฟจี้โอ้โหนั่นแหละครับโอ้โห
11-2. Ooh.
เสิร์ฟฉีกออกขวา
Bravo.
จังหวะนี้นี่สุดๆไปเลยครับ
Ooh.
แม่หักข้อเท้าสุดๆอย่างนี้ก็รับยากเลยครับทาง
The place where she served is very difficult to receive, my friends. It's nearly impossible and very strong. She's serving. She's serving like a good machine, like a gun machine. Machine gun. Okay, machine gun.
ฝั่งของเวียดนามท่านผู้ชมครับ โอ้โห สมราคาเขาจริงครับซ้ายพิฆาตครับ เวียดนามเสิร์ฟบ้างครับ12-2ไปแล้วครับห่างกัน10แต้ม
Okay.
ทรงเดิมไม่อยู่เลยครับทรงในเซตที่2ครับสมฤดีขึ้นหูซันแบ็กจังหวะนี้งัดมาไม่ได้ครับสำหรับน้องโบ
Okay. Oh, block. Really?
ไม่เป็นไรครับตามมาครับเป็น3-12ครับ
Okay.
โอ้
I wasn't expecting that.
เกม นี้เป็นของไทยแน่ๆแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่จะเป็นการคว้าเหรียญทองอีกครั้งในประเภทชุดหญิงนะครับ เวียดนามเองนี่จะหยุดไทยยังไงครับตอนนี้เองนี่หยุดลำบากเลยครับแต้มห่างเยอะเลยครับ น้องโบเสิร์ฟครับ สายพิฆาต
Okay.
จี้ออกซ้ายบ้างครับยังดักได้ครับเวียดนามสันแบ็กกลับมาติดบล็อกไหมโอ้โหยังลงอยู่ครับ
Oh, bravo. Okay.
มาตามมาแล้ว
Now Vietnam returned to play. Now they are playing. Okay, I like to see that. 12-4, but it's a little late, right? The game is already finishing.
ครับเป็น4-12ครับทางฝั่งของเวียดนามก็ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันนะผู้ชมเอาแล้วครับ <laughs>
It's nearly the end.
เหงียนทิเย็นครับ โอ้โห ในชนิดกีฬาเซปักตะกร้อนี่ก็ต้องบอกว่าสูสีมากนะครับเวียดนามกับไทยนี่เจอกันทีไรก็มันตลอดครับแต่มาครั้งนี้ ต้องบอกว่าโอ้โห
Oh no. Come on.
ยังไม่มาฮะ <laughs> ยิ้มเขินๆเลยครับ
13. Only 2 points.
หมายเลข 1ครับ บูที่วันอันครับทุกผู้ชมโอ้โห สาวเวียดนามครับสติหลุดไปแล้วครับ13-14ครับ ไทยของเรากำลังจะขึ้น
Another service point?
match point ครับ จากลูกเสิร์ฟของน้องโบหรือเปล่าจังหวะนี้สายแล้วพลิกเน็ตโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
<laughs> No. Oh no.
แม่ match point ครับของไทยครับท่านผู้ชมครับ14-4ครับโอ้โห
This is amazing.
ทำได้ดีครับดูครับภาพช้าชัดเลยครับพลิกเน็ตไปทำให้เสียจังหวะแล้วครับ
Unbelievable. Unbelievable.
เอาละครับจะปิดเซตไหมต้องเบรกเสิร์ฟนะครับของทางฝั่งเวียดนามครับสาวเวียดนามเสิร์ฟเสียหรือจะปลิดชีพตัวเองหรือเปล่ายังง่าปลิดชีพตัวเองจริงๆด้วย
Match point. Out.
ครับเสิร์ฟออกไปเลยครับโอ้โหจบเกมครับท่านผู้ชม
This is out, right? Okay.
15-4ครับโอ้โหขาดจุดปุดเลยพี่น้องบาด
Bravo.
<laughs> โอ้เอาละครับท่านผู้ชมครับสาวไทยของเราคว้าแชมป์โลกนะครับในการดวลกันกับเวียดนามท่านผู้ชมครับมันจริงๆนะฮะ
Okay.
EP นี้ผมมีไฮไลท์
Congratulations, Thailand. And after that second set, I was expecting the third set, the last set could be more exciting. But no, Vietnam stopped playing. They made so many easy mistakes. I was expecting to see more exciting games in the last set, but the second set, it was very exciting. The last part of the second set, and Vietnam took the set. This is very impressive. Very unexpected, very impressive. And I want to congratulate Vietnam also, but you need to play <laughs> with less mistakes, my friends. I wish you good luck in the next matches. And congratulations, Thailand. What a powerful services were there. I can't remember your name, but she's a great server. This is amazing. Very effective, very powerful servers. Thank you, Teqball News, right? The YouTube channel's name, Teqball News. Thank you, my friends, for this video. And this is the final match of Thailand and Vietnam. Very impressive. Thank you for your suggestions and thank you for watching it with me, my friends. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.